สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดู Caterpillar 323 GX รถขุดขนาด 23 ตันครับ แต่ว่าเครื่องยนต์นั้น4สูบเทอร์โบคู่นะ นี่ธรรมดาครับ รหัส Cat C 4.4 1.2 Q bucket ของเขา โอ้สดทรงองเอวถือว่าไม่ธรรมดาครับนะ นี่หล่อหล่อพอๆกับ D2 นะพี่น้อง เอามีครางนิดๆครับ ประกอบที่แดนแผ่นดินใหญ่นะสำหรับแคท ปัจจุบัน ถือว่า made in China พี่น้อง เจอตับมาครับ เจาะกระจายพี่น้องงานนี้ พี่หลงตั้งรับ FN 527S 10 Speed อุโซ น่าจะ190บวกโบครับ โอ้ มีเสียงครางครับนะเป็นธรรมดา แต่บุงกีเขาใหญ่ที่ชอบเลยนะ ในบรรดารถขุดถ้าเทียบกับแคทเนี่ยแคทจะบุงกีใหญ่กว่าเพื่อนนะพี่น้อง กล้าที่จะวางบุงกี 1.2 คิวครับ ดูสิอุ้ม ความเร็วไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ บูมามเชื่อมนอกเชื่อมในครับ เสริมแผ่นเหล็กด้วยไหม สีสูบเทอร์โบคู่ เอาพี่หลง ไปแล้วครับ โอ้บ่อชันนะเนี่ย โอ้สบายมากครับ มีลนครับมีลนโอ้ฝาท้ายเปิดซะด้วย ซีรีส์500ครับ FM 1A มาละ โดยมุมหนึ่งครับเจาะ ดูความใหญ่ของเขาครับนะ 323 GX รหัส CAT ก็จะมีเยอะนะครับ มีเยอะมากไม่ว่าจะเป็น Next Gen นะครับ 320 Next Gen 320 GC 320 GX 323 Next Gen 323 GX 323 GC โอ้ กดเข้าไปครับ ดูบั้นท้าย นี่ถ้าเป็น Next Gen ก็จะบั้นท้ายจะใหญ่ๆพี่น้อง มีกล้องหลัง นี่ถังเชื้อเพลิงเป็นถังเหล็กนะครับ ปกติถ้าบั้นท้ายใหญ่เป็น ถังเชื้อเพลิงพลาสติกนะครับ ชนิดแข็ง แคทก็จะย่นเรื่องสายไฮดรอลิกนี่เยอะครับนะปัจจุบัน แบรนด์ก็ USA พี่น้อง ต้นฉบับ โอ้ <laughs> งานนี่ ออกเร็วครับสำหรับแคท ดินสวยครับนะ ดินนี่ออก ม่วงออกขาวครับ <laughs> มีร้องครับมีร้องกระบอกไฮดรอลิกสีดำห้องเก๋งกว้างขวาง ปัจจุบันก็ยังดูแลโดยแคทเมโทรเมโทรแคทครับ เอา ซีรีส์500เจอชันๆนะจัดให้หน่อยครับ ไหวไหม แรงครับแรงอยู่ <laughs> ถ้าฝนตกนี่ลื่นแน่นอนครับ 100% ผ่านครับ นี่มาดูฝั่งเก๋งนะครับ ของ323 GX ถือว่า โอ้บึกบึนดีครับนะ ช่วงล่างนี่ โอ้ตัวเดินใหญ่ครับนะ roller นี่7ตัว carrier 2ครับ4สูบเทอร์โบคู่ เล่นแล้วน้องเล่นแล้วครับ ยังอุ้มหนักจริงครับ เฮ้ย เดี๋ยวดูกันใกล้ๆนะ ก็ถือว่าใหญ่พี่น้อง แต่ว่าถ้างานเหมืองนี่รถจะใหญ่ๆ ปึ๊บ ฟุโซตาหวานเขาตั้งรับ 260 พลังม้า เจอกับแคท 4 สูบเทอร์โบคู่ ใครก็หยุดเขาไม่อยู่ครับ ทั้งเร็วแล้วก็แรง แล้วก็บุ้งกี๋ใหญ่ จัดจ้านจริงครับ <laughs> กดเข้าไป ทีมงานครูติ๋มนะครับ จัดให้ ทีมงานจากโคราชบ้านเองพี่น้อง สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติ เจริญทรัพย์ หรือว่าเพจชาติ เจริญทรัพย์ Excavator Truck 0982723752 หรือว่าจะเข้ามาดูที่รีวได้นะ รีวครับนะ คลิปสั้นมีให้ดู โอ้ย แกยังก็ เอา 26 พี่น้อง ฟุโซตาหวานครับ นี่แม่พ่วงนะ โอ้ เดินเครื่องช้าไปครับ ไม่มีปัญหา อ้าว เราดูแคทดีกว่า เซะเข้าไป เดี๋ยวรอดำมาพี่น้อง ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ